นอกจากนักท่องเที่ยวนิยมมาสัมผัสรับลมหนาวกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันแล้ว กิจกรรมเดินป่าศึกษาความหลากหลายทางธรรมชาติ ก็นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหลักของการท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาตินี้ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของป่าไม้ในอุทยานของประเทศไทย ป่าน้ำหนาวถือเป็นผืนป่าที่มีความหลากหลายเป็นอย่างมาก ทางอุทยานจึงได้มีการแบ่งเส้นทางการศึกษาธรรมชาติทั้งหมด สี่ เส้นทาง ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกศึกษาระบบนิเวศของธรรมชาติตามความต้องการซึ่งเราจะไปทำความรู้จักกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติทั้งหมดของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวกันค่ะ จะได้พบกับต้นจำปีสีเมืองไทย พันไม้หายาก ซึ่งเป็นที่กล่าวขานถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว ไปศึกษาเกี่ยวกับต้นเต็ง ต้นรัง ต้นยางเหียงในพื้นที่ป่าเต็งรัง และไปส่องความงดงามของนกป่าน้ำหนาว ที่สามารถพบเจอได้ง่าย เมื่อเราไปเยือนยังอุทยาน เรื่องราวจะน่าสนใจขนาดไหน ไปรับชมได้ในรายการเปิดโลกสีเขียว ตอนอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวค่ะ
จากการศึกษาเปรียบเทียบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ของผืนป่าภูเขียวน้ำหนาวทั้งหมด ที่รวมอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น พบว่ามีพื้นที่ป่าไม้ประมาณ สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบเก้าจุดสองห้าศูนย์ ไร่ หรือร้อยละ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้าเก้า ของพื้นที่ทั้งหมด สรุปว่าพื้นที่ป่าไม้มีขนาดลดลงประมาณ สี่พันสองร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ไร่ หรือร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ของพื้นที่ทั้งหมด ถือว่ามีอัตราการลดลงไม่มากนัก ในป่าอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว มีทั้งป่าดิบเขา ป่าดิบแล้ง ป่าสนเขา ป่าผสมผลัดใบ และป่าเต็งรัง จึงต้องจัดเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติให้หลากหลาย เส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติมีถึงสี่เส้นทาง โดยเริ่มต้นณจุดเดียวกัน เส้นทางห้วยย่าเครือไปทางทิศตะวันตก ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร เส้นทางจำปีศรีเมืองไทย ระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตร ทางเหนือแล้วเลี้ยวไปทางตะวันออก เส้นทางเดินป่า สี่จุดห้า กิโลเมตร ขึ้นเหนือไปอีกนิดแล้วเลี้ยวไปทางตะวันออก เส้นทางเดินป่า ห้าจุดแปด กิโลเมตร เดินขึ้นเหนือไกลสุดแล้ววกไปทางตะวันออก วกกลับมาจุดเดิมเหมือนเส้นทางอื่น ดังนั้นการเลือกเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ จึงเป็นโอกาสเลือกเรียนรู้เรื่องป่าประเภทต่างๆตามความสะดวก แต่ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว มีป่าให้เลือกชมและศึกษาหลากหลายและสมบูรณ์ ตามเส้นทางเดินเท้า ใกล้หรือไกล ใช้เวลามากหรือน้อยกี่ชั่วโมง ไม่มีกำหนดตายตัวสำหรับชีวิตกับธรรมชาติ ที่กาลเวลามิได้ถูกจำกัดโดยเข็มนาฬิกาเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่ไกลที่สุด ห้าจุดแปด กิโลเมตร เป็นโอกาสที่จะได้เห็นชีวิตในป่าเบญจพรรณ อันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนั้น เส้นทางจะทับซ้อนบางตอนของเส้นทางที่สั้นกว่า จึงเป็นโอกาสที่จะได้เห็นเกือบหลายรูปแบบของธรรมชาติ บนเส้นทางนี้จะพบทั้งป่าดงดิบเขา ป่าเบญจพรรณ ป่าสนเขาผสมป่าเต็งรัง จะได้พบกับต้นจำปีสีเมืองไทย ที่เป็นที่กล่าวขวัญถึงทุกครั้งที่เอ่ยถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จะพบรอยเท้าสัตว์ ได้ยินเสียงนก ได้ดูแมลงแปลกๆ ตามร่องน้ำลำธารที่ไหลผ่าน ถ้าต้องการเห็นทุกอย่างอย่างสงบสบายไม่เร่งร้อน ก็ต้องเดินยาว ไกล นาน สักวันหนึ่งหรือมากกว่านั้น ป่าเต็งรัง เป็นป่าชนิดผลัดใบ เช่นเดียวกับป่าเบญจพรรณ ขึ้นบนเนินเขาสูงเท่าๆกับป่าเบญจพรรณ ระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพัน เมตร เหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง พื้นที่ดินทราย ดินลูกรัง พื้นที่ดินมีหินโผล่อยู่ทั่วไป ไม่ต้องการน้ำหรือความชุ่มชื้นเท่ากับป่าเบญจพรรณ ไม้เต็งเป็นต้นไม้ขนาดกลางถึงใหญ่ สูง สิบถึงยี่สิบ เมตร ผลัดใบ เรือนยอดเป็นพุ่มกว้าง ลำต้นเปลาตรง หรืออาจจะมีคดงอบ้าง เปลือกสีน้ำตาลปนเทาแตกเป็นร่อง และเป็นสะเก็ดหนาตามยาว ใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับ ขอบใบเป็นแนวขนานรูปไข่กลับ กว้าง ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ยาว เจ็ดถึงสิบหก เซนติเมตร ปลายมนโคนใบมนหรือตัด ใบอ่อนมีขนประปราย เส้นแขนงใบข้างละ สิบสองถึงสิบห้า เส้น ก้านใบยาว หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จะออกดอกเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สีเหลืองอ่อนเป็นช่อแยกแขนงตามซอกใบใกล้ปลายกิ่ง กลีบเลี้ยงและกลีบดอกอย่างละห้ากลีบ กลีบดอกเกยเหลื่อมกันเป็นรูปกังหันหรือบิดเป็นเกลียวแหลม ดอกบานเต็มที่กว้าง หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ดอกจะกลายเป็นผลประมาณเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม เป็นรูปกลมรีรูปไข่ มีขนถูกหุ้มด้วยกระพุ้ง ตรงโคนดอกมีปีกใหญ่สามปีก ยาวหกเซนติเมตร มีเส้นตามยาวบนปีก แปดถึงสิบ เส้น ต้นรังเป็นไม้ขนาดกลางถึงใหญ่ สูง สิบถึงยี่สิบห้า เมตร ผลัดใบ เรือนยอดกลม เป็นรูปสามเหลี่ยมค่อนข้างโปร่ง ลำต้นเปลาตรง เปลือกสีน้ำตาลปนเทา แตกเป็นร่องลึกและเป็นสะเก็ดใหญ่ ใบเดี่ยวเรียงสลับ รูปขอบใบขนานกัน กว้าง เจ็ดถึงสิบสอง เซนติเมตร ยาว สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร ปลายใบมน โคนใบหยักเว้าเข้าเป็นรูปหัวใจ เส้นแขนงใบข้างละ สิบสี่ถึงสิบแปด เส้น ก้านใบยาว สามถึงสี่ เซนติเมตร จะออกดอกเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สีขาวหรือเหลืองอ่อน กลิ่นหอมเป็นดอกสมบูรณ์เพศ เป็นช่อรวมกัน แยกแขนงตามซอกใบ กลีบเลี้ยงห้ากลีบ โคนเชื่อมติดกัน กลีบดอกห้ากลีบยาวเป็นหกเท่าของกลีบเลี้ยง เรียงเป็นจีบเวียนกันไป ดอกบานเต็มที่กว้าง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จะให้ผลเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ผลแห้งเปลือกแข็ง เมล็ดเดียว รูปไข่ กว้าง หนึ่ง เซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร อยู่ในกระพุ้งของโคนปีก ปีกยาว สาม ปีก ปีกสั้น สอง ปีก ไม่เชื่อมติดกับผล เหียงหรือยางเหียง เป็นไม้ต้นขนาดเล็กถึงกลาง สูง แปดถึงยี่สิบ เมตร ผลัดใบ เรือนยอดทรงกระบอก ไม่แตกกิ่งก้านมาก ลำต้นเปลาตรง เปลือกสีน้ำตาลอมเทา แตกเป็นสะเก็ดหนาและเป็นร่องลึก ใบเดี่ยวเรียงสลับ ใบรีรูปไข่กว้าง เก้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร ยาว สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตร ปลายใบมน โคนใบสอบมนกว้าง ขอบใบเป็นคลื่น ผิวใบด้านบนมีขนประปราย ด้านล่างมีขนหนาแน่น แผ่นใบหนา มีจีบเป็นรางน้ำ เส้นแขนงใบข้างละ สิบถึงสิบห้า เส้น ก้านใบยาว สามถึงห้า เซนติเมตร มีขนหนาแน่น จะออกดอกเดือนพฤศจิกายนถึงมกราคม สีชมพูเป็นช่อแยกแขนงตามซอกใบ ยาว เจ็ดถึงสิบ เซนติเมตร กลีบเลี้ยงโคนเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกห้าแฉก ยาวสองแฉก สั้นสามแฉก สีเขียวอ่อน มีผล กลีบดอกห้ากลีบ เรียงซ้อนเกยกัน ดอกบานเต็มที่กว้าง สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า เซนติเมตร ดอกจะกลายเป็นผลประมาณเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ผลแห้งมีปีกรูปกลม ขนาด สองจุดห้า ถึง สาม เซนติเมตร โคนผลมีปีกติดอยู่ห้าปีก ปีกสั้นสามปีก ปีกยาวสองปีก เมล็ดสีน้ำตาล ทรงกลม หรือรีรูปไข่ มีหนึ่งเมล็ดต่อหนึ่งผลจากปลายเดือนธันวาคมถึงเดือนเมษายน ทั้งป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรัง ที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว จะผลัดใบเปลี่ยนผืนป่าอันไพศาลเป็นสีแสดทองอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว มีชนิดป่าที่หลากหลายทั้งป่าสนเขา ป่าดิบเขา ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรัง ทั้งป่าที่ผลัดใบและไม่ผลัดใบ มีเนินเขาและภูเขาสูง ป่าโปร่งบ้างและป่าที่มีไม้ขึ้นหนาแน่นสลับกันในพื้นที่ มีธารน้ำหลายสายไหลผ่านตลอดทั้งปี เป็นน้ำตกขนาดเล็กๆที่นำความชุ่มชื้นมาสู่สรรพชีวิตในป่าน้ำหนาว ทำให้พอมีฝูงสัตว์ป่ากระจายอยู่ตามพื้นที่ตามสภาพภูมิศาสตร์ที่เหมาะสม ทั้งที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก ทิ้งร่องรอยไว้ให้เห็นตามเส้นทางเดินป่าเช่นช้างป่า กระทิง วัวแดง กวางป่า เก้งเสือโคร่ง เสือดาว ค่าง หมีควาย หมีคน เลียงผา หมาป่า กระจง เม่น หมูป่า กระต่ายป่า สำหรับช้างป่านั้นมีอยู่ทั่วไป จากการสำรวจในอดีตมีตัวเลขประมาณการว่ามีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สามสิบแปด ชนิด สัตว์เลื้อยคลาน ยี่สิบเก้า ชนิด สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สิบสาม ชนิด แมลงป่าไม้กว่าร้อยชนิด นกในป่าน้ำหนาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กรมป่าไม้วิจัยพบว่า มีนกป่าโปร่งประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ชนิดพันธุ์ มาถึงปัจจุบัน ผ่านไป ยี่สิบห้า ปี ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นกที่น้ำหนาวมีมากกว่า สองร้อย และอาจจะถึง สามร้อย ชนิดแล้วก็เป็นได้ นกที่นี่หาดูได้ง่ายกว่าสัตว์ป่าชนิดอื่นๆ ซึ่งมักจะทิ้งเพียงร่องรอยไว้พอให้เห็นเส้นทางหาอาหาร สำหรับนกป่าน้ำหนาวมีให้เห็นตลอดเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ที่อุทยานน้ำหนาวจัดกำหนดเส้นทางไว้ให้สี่เส้นทาง ทั้งระยะใกล้และระยะไกล รวมระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตร นกที่อยู่ในป่าลึกและสูงนอกเส้นทางเดินป่าออกไปมีอีกมากมาย บ่งบอกถึงความสงบสุขอุดมสมบูรณ์และปลอดภัยของชีวิตนกและสัตว์ป่าทั้งหลาย ในอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแห่งนี้ และพื้นที่นอกเขตอุทยานอันไพศาลของกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับความอุดมสมบูรณ์ของป่าน้ำหนาวแห่งนี้ นอกจากจะเป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าน้อยใหญ่แล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาติอีกด้วย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวต่างๆ ที่เราตั้งใจนำมาเสนอให้ทุกท่าน ได้ร่วมสัมผัสป่าไม้อันงดงามไปกับเรา ยังมีผืนป่าอุทยานในประเทศไทยอยู่อีกหลายแห่ง ที่รอให้เราไปร่วมสำรวจความงดงามของธรรมชาติกันอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ติดตามรับชมกันได้ในรายการเปิดโลกสีเขียวนะคะ มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ